เต เสด็จมาเป็นประธาน ในการกินเจเดือน 9
ในการกินเจเดือน 9
กิวอ้วงเจ แห่งบุญกุศล และก่อกำเนิด ให้สมปรารถนา ทุกๆประการ โล เสียง
เสียวอาโพยาเสียงอาเส หายาวาบุญนาหยา
2568 สืบเนื่องจากศาลเจ้าเง็กเซียนฮ่องเต้สัตหีบ โดยประธานนางสนับบุญปรีชา พร้อมคณะจัดงานและประชาชนผู้มีจิตศรัทธา มีความประสงค์จัดงานถือศีลกินเจเดือน 9 กิวอ้วงเจ จึงมารวมตัวกันเพื่ออัญเชิญพระอนุตตรมารดาเต๋าโบ พร้อมด้วยกิอ๋องไตเตทั้ง 9 พระองค์ เสด็จมาเป็นประธานในงานเทศกาลกินเจ กิวอ้วงเจ ช้าๆนะไม่ต้อง
มาเที่ยวก่อน
ก่อนล่างนะครับ อีกสักครู่เราจะ <coughs> จุดตะเกียงแล้วก็ธูป เป็นสัญลักษณ์
อลาพอ คอลาแซเย ฮองฮอ ไฮนามโมปแคควาปิปีซาเซปีซาเซ ปีซาเซ ปีซาเซโอเค ติว นาโต เยาวกินโตเย อลาหติสามามิ
เหมียวพาย่าไปพาย่าเข้ามา ได้ค่ะเอาถือเก้าอี้ไปย่าเดี๋ยวย่าลง
นาโต เยาวกินโต เย ปีซาเซ นัมโม ภะ ปีซาเซปีซา
เชิญองค์ฉลอง ครบรอบ 200 ปีนะครับ ในการกินเจฮะที่ภูเก็ตเขาโปรโมทเยอะมากเลยนะครับ ปีนี้ครบรอบ 200 ปีที่คนจีนนำประเพณีการกินเจมาที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ ตอนนี้ เสร็จแล้วขอให้ทุกคนนะอธิษฐานขออะไรกับ องค์พระองค์ท่านได้ และทุกค่ำคืนนะครับเวลาประมาณทุ่มครึ่งจะมีพิธีเดินธูปนะที่ศาลเราจะมี 23 เราจะไปแห่โปรดลูกหลานที่อำเภอตำบลบางเสร่ครับ แล้วก็วันที่